โอเค อ่า no don't come close please just give it this up ได้โปรดละเลิกความพยายามเถอะ ไม่รู้ตัวเหรอว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ อ้าว แล้วฉันทำอะไรวะเนี่ย รู้สึกผิดเลย เฮ้ย เราแม่ง ได้อะไรครับเนี่ย Freedom Star นะครับ ไอเทมเป็น เป็นแบบ คล้ายๆสีรุ้งอีกแล้ว มันใช้ อุ้ย กดค้างไม่ได้ด้วย ถ้ากดค้างจะเป็นชาร์จ อ๋อ แล้วก็เป็นปล่อยกระสุนใหญ่นะครับผม แล้วก็ drop อะไรมาอีกครับ Galaxy Heart Consumable Permanent เอ้ย เพิ่มเลือดถาวร ห้าสิบ เรียบร้อยครับ ได้เพิ่มเลือดแล้ว จริงๆมีไอเทมเพิ่มเลือดเยอะนะ ใน mod เนี้ย เอา ผมจำไม่ได้แล้วว่ากินอะไรไปบ้าง อันนี้มีของ summon ครับผม เฮ้ย เจ้าหนอน ไอตาหนู ปาด ก็เจ๋งนะ ก็เจ๋งนะ เอาดีๆ อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นเมลีนะครับผม อู้ เท่ดีจัง โอเคครับ นั่นก็ถือว่าเราเคลียร์แล้วเนาะสำหรับเจ้า Nebulius นะครับ ก็เก็บที่เรียก boss เอาไว้ โอเคครับ boss ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น boss เอ่ม เป็น boss ที่ใช้ที่ที่เรียกอันเดียวนะครับ แต่ว่ามันเรียกได้หลายที่แล้วก็จะเรียก boss คนละอย่างกันนะครับ มันมี Seedless Void Storm Weaver แล้วก็ Cygnus นะครับ สามตัวนี้ต้องเรียกในต่างที่กันไปนะครับผม ตัวหนึ่งสู้ที่ Space ตัวหนึ่งสู้ที่ Dungeon แล้วก็ตัวหนึ่งสู้ที่ Underworld นะครับผม ผมค่อนข้างคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ยากนะครับ Calamity มันก็จะเริ่มแบบว่าประสาทไปเรื่อยๆนะฮะ เอ่อ ตัวที่เราน่าจะพอมีที่ที่สุด อาจจะเป็น Space แต่ว่าผมยังไม่เคยทำ Arena บน Space เลยนะครับ แต่ว่าในนรกเนี่ยเหมือนผมทำที่ว่างไว้นิดนึงแล้วนะฮะ เพราะนั้นเราก็จะลองไปดู โอ้ยตัวเนี้ย ตัวนี้ผมผมเกลียดมาก โคตรเกลียดแบบเป็นมอนที่มัน <sighs> นี่มันมันเพื่ออะไรอ่ะ เราสู้ก็ไม่ได้อ่ะ ไอ้ไอ้กระแสอะไรที่มันปล่อยมาเนี่ย อ่า accessory เนี่ย ผมใช้แบบนี้มานานแล้วไม่รู้ว่า <laughs> จะอะไรที่ดีได้กว่านี้อีกไหมนะ ของมันเยอะครับผมก็ต้องเอาเป็นว่าถ้าเราเจอเจอ boss ตัวไหนที่เราไปไม่ไหวฮะ เราก็จะ craft ที่เรียก boss ใหม่นั่นเอง ผมนี่แหละคือที่ที่ผมจะสู้ boss ถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยควรเอารูปปั้นมาวงมาวางนะครับ เพราะมันน่าจะยาก ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยสู้ไปแล้วหรือยัง แต่มันไม่น่าง่าย โอเค ไอเทมเดี๋ยวเราก็จะลอง หมุนเวียนไปครับอ๋อผมยังไม่ได้โชว์ไอ้สองไอเทมนี้เลยว่าเป็นไงนะฮะ มันก็โอเคแหละ ไม่ได้ไม่ได้ โจมตีแรงเป็นพิเศษแต่อย่างใดนะครับผม แต่ปืนฟองเนี่ยเริ่มเริ่มแบบว่า effective น้อยลงมาเรื่อยๆแล้วผมสังเกตนะ โอเค นี่ไงนี่นี่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ my god แล้วมัน damage มันแรงด้วยประเด็นอะไม่ใช่อะไรเลยนะ อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนผมลืมวางไอ้นี่ไปได้ไง เออ ถ้าทำให้ไอ้พวกนั้น spawn น้อยลงก็ก็น่าจะดีนะครับผม โอเคนี่ Omni Station คลิกขวาครับ โอเคได้ buff แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไอเทมนี้ตอนแรกๆ พร้อมไม่พร้อมครับ กด B นะ เรียก boss ครับผม มาแล้วครับ Cygnus Envoy of Devourer แปดพัน เจ็ดพัน damage นะครับผม อันนี้ก็จะเหลือ ห้าพัน สี่พัน อุ้ยพุ่งไวเด้อพุ่งไวเด้อ ดีแล้วผมทำ arena ใหญ่ๆ โอ้ my god ยิงแทบไม่โดนเลยอะ ไอเทมมันช้าครับผม โอ้ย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  เรียบร้อย โอเค นี่ที่รอดเพราะ arena นะครับ พูดเลยนะฮะ ไม่งั้นนี่เราจบ นี่เหรอที่ drop Twisting Nesta โอ้ Oh my god get away เอ่อ ได้อะไรมาครับ ได้ของ summon นะครับ Cosmill Lamp ฮะแล้วก็โอ้โหเกิดจังเลยนะ ของ Rogue มา แล้วก็ Twisting Nether นี่ผมจำได้ว่า craft อะไรได้บ้างวะ เหมือนเหมือนเคยแบบว่าต้องการอยู่อะ แต่จำไม่ได้แล้ว แต่นั่นก็จะเป็น boss ตัวหนึ่งนะครับผม ต่อไปครับ ต่อไปเราผมว่าที่ dungeon น่าจะ พอสู้ได้นะครับผมแบบที่เยอะ แล้วก็ลงไป เย็บ อาวุธแบบว่าเต็ม hotbar นะครับ มันก็คงมีความเหมาะในการทำนู่นทำนี่ต่างกันไปแหละเนาะ ไม่ได้มีแพลตฟอร์มให้ยืนอะไรอะผมว่ามีแพลตฟอร์มซะหน่อยก็น่าจะดีนะครับ โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับ คงแบบว่า boss ตัวแรกผ่านไปก็โอเคนะครับผม เอ่อ ที่เหลือก็ไม่ไม่ไม่ควรจะยาก ไม่น่าจะยากมากนะฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอันนี้มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค พร้อมไม่พร้อม ท่านผู้ชม เราต้องกดกินยาอีกรอบแล้วสินะ เอ่อ กด B และเรียก boss อะไรอะ่ะ นี่เหรอ boss อุ้ยผมลืมวาง Omni Station ด้วยว่ะ ลืมได้ไงเนี่ย ก็ ดี พี เอส สูงอยู่ครับ ปืนนี้นะฮะ ไอ้พวกมอนข้างล่างเนี่ยแบบว่า <laughs> ทำไมยังอยู่อีก <laughs> ออกไปข้างนอกได้แล้ว ไอ้หนู ก็คือต้องคอยฆ่าลูกน้องมันเนี่ยนะ โอ้ย frame rate ขอโทษท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม ใช้อะไรที่ยิงทะลุก็ดีครับ เพื่อความไวในชีวิตนะครับผม เฮ้ย อย่ามาติดในนี้อะไร โอ้กอด เฮ้ย อะไร อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้ God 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 what the fuck ทำไมตัวผมมันโดนดึงดึงดูดดูดได้ด้วย เอ้า มันคืออะไรวะ งงไปหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยงงงงงงผมต้องเล็งอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย โอ้ shit โอ้ยโอ้ยโอเค ผมงงมากนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเล็งอะไร ไม่รู้ต้องทำอะไรเลยนะ แต่ boss ก็ตายแล้ว โอเค ได้ Dark Plasma ครับมาครับ โอเค นี่คือเจ้าของ Dark Plasma นั่นเอง เย็บ ก็ถือว่าเราเสร็จภารกิจในที่นี้แล้วนะครับ ก็กลับบ้าน เย็บ แต่เดี๋ยวต่อไปผมจะทำ arena สำหรับบนฟ้า แล้วเราก็จะเอ่อเราก็จะไปสู้ที่นั่นกัน แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ผมก็ได้วางแพลตฟอร์มนะครับผมบนอวกาศเล็กน้อยแล้วนะ เอาจริงก็คือขึ้นมาแค่นี้ มันก็ถือเป็น Space แล้วนะครับ อันนี้ Surface ขึ้นมาปุ๊บเป็น Space โอเค ก็ไม่รู้ว่า boss จะยากแค่ไหนนะครับ แต่เราก็จะกินยาเหมือนเช่นเคยนะครับ กด B ปุ๊บ แล้วก็ Rune of Course โอเค ต้องบินสูงขึ้นมาหน่อย เออ หน้าตาคุ้นๆนะไอ้พวกหนอนหนอนอะไรเนี่ย เอ่อ เอ ไอ มันเป็นไงวะทำไมมันไม่ไม่ทำตัวเหมือนมันเป็นหนอนเลยอะ มันชอบบินบนหัวเราเหรออะไรอะ งงครับ เอ่อ ยิงเข้ามันบ้างไหม โน ผมต้องผมต้องยิงอะไรมันวะ โย่ ไวเกินพ่อหนุ่ม เอ่อโอ้ shit อืม ไม่รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าเลือดลดไปแล้วเยอะมากนะ <laughs> ผมเนี่ย มันชอบอยู่บนหัวเราเหรอครับทำไมอ่ะ ฝนก็ตกอีกนะครับไม่ไม่ได้ช่วยเลยนะฝนเนี่ย Storm Weaver has awoken อ้าวแล้วก่อนหน้านี้อะไรล่ะครับ ท่านผู้ชม โอ้โหเกินอะเกินไปอะ เชี่ยโอ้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 ยอย่าตายอย่าตายโอ้ยโอ้โห my god โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ my god ทำไมโหดขนาดนั้นวะนะ ที่โหดคืออะไรครับคือไอ้นี่ครับผม เอฟ พี เอส นะฮะแม่งไม่เหลือเลยฮะจอโอเคครับ ได้แมสมานะครับผมแล้วก็ Devourer แล้วก็ Armor Shell ที่เราต้องการโอเคครับผมกำลังไปได้สวย
Make you wanna stay? Hate sleeping on my own, missing the way you taste. Now I'm messed up and I'm missing you. And I be like you. Stop looking at me with those eyes, like I could just.